เราก็มาพักขาที่ cafe แห่งนี้นะคะ มีอาหารทานด้วย เราขึ้นไปนั่งที่ชั้น 2 เพื่อจะชมวิวสวยๆค่ะ
ใส่กระโปรง For review ถูกใจแม่ เธอหมวกเวียดนามอ่ะ ดีมากเลยนะ มันกันฝนกันน้ำนะ ใส่มา3วันแล้ว ประทับใจมากไม่ถือร่มแล้วจ้ะ ฝนที่นี่คือตกพรำๆในหน้าหนาวนะคะ
Very cold แป๊บนึง
ร้านกาแฟริมน้ำที่ฮอยอันค่ะ มีชั้น